สนับสนุนโดยคั่วกลิ้งปลาแมคเคอเรลตราสามแม่ครัว
เผยวินาทีเสี่ยงตายของทหารพรานที่เข้าไปช่วยเพื่อนหลังถูกซุ่มโจมตีจนเสียชีวิตที่อำเภอระแง กองปราบปรามรวบ3คนเอี่ยวดร.สวัสดิ์โกงลอตเตอรี่พบได้รับเงินโอนไปซุกไว้กว่า40ล้านบาทเร่งขยายผลหวังปิดเส้นทางหลบหนี พระเมรุมาตรคืบหน้าพร้อมรับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รวบแอดมินเพจดังปลุกระดมแว้นสกอยออกมาซิ่งกลางถนนตำรวจตั้งด่านรวบกว่า100คันยันเอาผิดถึงพ่อแม่ เกาหลีเหนือไม่สนคำขู่สหรัฐใช้กำลังทหารจัดการหากไม่ยุติโครงการนิวเคลียร์ลั่นเตรียมยิงขีปนาวุธอีกรอบ พบกับประวันสิริอิสรนันท์สตกมลวรกุลและทีมข่าวนิวทีวีในนิวข่าวเที่ยง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่นิวข่าวเที่ยงนะครับวันนี้เสาร์ที่ 29 เมษายน 2560 นะครับ
ค่ะ
มาพร้อมกับบรรยากาศอึมครึมในหลายพื้นที่เพราะว่ากำลังจะมีพายุฤดูร้อน
พายุฤดูร้อน
นะเข้ามาแล้วตอนนี้กรมอุตุเขาเตือนแล้วใช่ไหมคุณสายกมล
ค่ะก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็มีหลายพื้นที่ที่น้ำท่วมขังแล้วเมื่อคืนนี้กรุงเทพมหานครก็ฝนตก
ครับ
แต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ทั่วฟ้านะคะ บางพื้นที่ก็ไม่ตก
ครับ
บางพื้นที่ก็ตกแบบชุ่มฉ่ำเลยทีเดียว
แต่ว่าถ้าเหนืออีสาน
เจอแล้วค่ะ
ไล่ลงมาเนี่ยกำลังจะมาแล้ว
เหนือนี่เมื่อคืนนี้เพื่อนส่งข่าวมาเชียงใหม่ลำปางเจอแล้วนะคะ
ใช่ไหมฮะ โอ้โห
ไฟดับด้วย
ไฟดับด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าไฟดับยาวๆจริงๆเนี่ยเดี๋ยววันนี้ต้องไปที่เขาหลักพังงา
ต้องไปไหนนะ เขาหลักพังงา
เพราะได้ข่าวว่าดับไปถึง12 ชั่วโมงเกิดขึ้นได้ยังไงในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยว
นั่นน่ะสิ ค่ะ
อย่างเขาหลักนะฮะ
ก็เลยโดนโวยกันซะ
เพราะฉะนั้นใครไฟดับฝนตกพายุฤดูร้อนยังไงบอกเรากันหน่อยนะครับหมายเลข
นะคะ ค่ะ
SMS ของเราเหมือนเดิมนะครับ4825118ส่งข่าวสารกันเข้ามาได้
ค่ะ
วันนี้เราเริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดูคลิปวินาทีที่เรียกว่าเป็นวินาทีเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายของทหารพรานที่พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อนหลังจากที่ถูกซุ่มโจมตีนะครับจนหน่วยของเขาเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นแล้วนะครับเราไปดูคลิปนี้กันก่อนครับ นี่คือคลิปที่เป็นวินาทีเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเลยนะครับของทางเจ้าหน้าที่ทหารพรานครับเขากำลังนำกำลังเข้าช่วยเหลือเพื่อนจากเหตุลอบวางระเบิดแล้วก็มีการยิงซ้ำด้วยเหตุเกิดที่อำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นครับกลางดึกที่ผ่านมาครับพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์แม่ทัพภาคที่ 1 ท่านก็เดินทางมารับศพเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานที่ 1114 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 11 ทั้ง 4 นายที่ก็ได้เสียชีวิตลงจากเหตุการณ์นี้กลับไปถึงท่าอากาศยานทหารบน6ดอนเมืองแล้วนะครับและในนี่นะฮะพิธีนี้ก็มีทหารกองเกียรติยศตั้งแถวรอรับอย่างสมเกียรติโดยปรากฏว่าศพที่มาถึงนะครับก็ได้แก่สิบเอกพรชัยสงเคราะห์เป็นคนยโสธรครับมีอาสาทหารพรานวีรวิทย์ธรรมนามชาวจังหวัดสุรินทร์อาสาทหารพรานมาโนชไมตรีสัมพันธ์คนแม่ฮ่องสอนแล้วก็อาสาทหารพรานยุพยงมุงทิราชคนสกลนครนะครับทั้ง4ท่านร่างเจ้าหน้าที่ทั้ง4นายก็จะนำไปฝากไว้กับที่โรงพยาบาลภูมิพลเพื่อรอญาติมารับกลับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ถ้ารวมทั้งสิ้นแล้วทั้งหมดจริงๆก็คือ6นาย2คนก่อนหน้านี้นะครับก็คืออาสาทหารพรานธารากอบเกตชาวจังหวัดนครสวรรค์รวมถึงอาสาทหารพรานธนพงษ์ทวีประยูรชาวจังหวัดระยองก็ถูกส่งกลับบ้านเกิดไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะครับ
เห็นบอกทางกองทัพก็จะมีการเยียวยาแล้วก็ดูแลครอบครัวด้วยนะคะและมีการปูนบำเหน็จให้กับทั้งครอบครัวทั้งผู้ที่เสียชีวิตด้วยเหมือนกันนะคะมาถึงเรื่องราวเห็นไหมในขณะที่อีกส่วนหนึ่งนี่เขาปกป้องเรียกว่าแผ่นดิน
ครับ ก็ เสียชีวิตในหน้าที่แบบนี้
นะ อีกส่วนหนึ่งนี่ยังไม่รู้ทองเป็นทองไม่รู้ร้อน
ส่วนไหนครับ
ส่วนของคนที่มันเป็นเด็กสก๊อยเด็กแว้นนี่ก็ออกมาส้ร้างความวุ่นวายเดือดร้อนเพราะฉะนั้นตำรวจ191ก็เลยนี่แหละค่ะเพราะว่าเขานัดกันยังไงเขานัดกันเพราะว่าเขามีเพจที่ส่งข่าวคราวกันเลยไปจับแอดมินเพจซะเลยนะคะที่ปลุกแว้นกับสก๊อยออกมาซิ่งกลางเมืองแล้วก็ปรากฏว่าตำรวจก็ไปตั้งด่านจับได้ยกฝูงด้วยเตรียมเล่นงานผู้ปกครองที่ละเลยในการดูแลลูกหลานให้มาทำแบบนี้กันนะคะ
โอ ครับ
พลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานผู้บังคับการตำรวจสายตรวจปฏิบัติการพิเศษ 191 ได้แถลงข่าวจับกุมนายเอกชัยเลี้ยงรักษาอายุ 23 ปีคนนี้นี่แหละตัวดีแอด มินเพจ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าวัยรุ่นนอนเช้าแหมชื่อดีนะและประเทศบางซื่อ ซึ่งเป็นเพจที่นัดรวมกลุ่มรถจักรยานยนต์ออกมาแว้นในช่วงกลางคืนย่านบางซื่อสุทธิสารและวิภาวดีแล้วก็พร้อมแจ้งข้อหาชักจูงหรือว่าส่งเสริมให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรหรือน่าจะทำให้เด็กมีความประพฤติเสี่ยงต่อการกระทำผิดโดยได้ขยายผลมาจากการจับกุมกลุ่มเด็กแว้นและแอดมินเพจอีกหนึ่งแอดมินก่อนหน้านี้ก็คือหนีเมียมาซิ่ง วงเล็บว่าที่นี่ดินแดง ที่มีนายภัทรวุฒิแจ้งกระจ่างอายุ 20 ปีเป็นแอดมินเพจเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาด้วยเหมือนกันค่ะที่บริเวณลานจอดรถเทสโก้โลตัสสาขาพระราม 3 ถนนนราธิวาสราชนครินทร์เขตยานาวาพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็ได้นำเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 150 นาย ร่วมแถลงผลการสกัดจับรถเด็กแว้น ได้รถจักรยานยนต์ผิดกฎหมาย 116 คัน
ครับ
ผิดพรบจราจรจำนวน 73 คัน ผู้ต้องหาทั้งสิ้น 73 คน แบ่งเป็นคดีตามพรบจราจร 28 คน คดีฝ่าฝืนคำสั่งคสช.เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ประพฤติตนไม่เหมาะสมอีก 43 คน และพบตรวจปัสสาวะเป็นสีม่วงอีก 2 คนนะคะ ชื่อนายอานิรุตวงศ์สะอาดอายุ 26 ปี แล้วก็ส่งพนักงานสอบสวนสน.ทุ่งมหาเมฆดำเนินการ แล้วก็นายพงศกรลำไยผลอายุ 22 ปีนำส่งพนักงานสอบสวนสน.พระโขนงดำเนินการด้วยค่ะพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็บอกว่าหากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดซ้ำผู้ปกครองจะต้องถูกดำเนินคดีทางอาญาเลยนะคะฐานปล่อยปละละเลยยุยงส่งเสริมหรือว่าจัดให้มีการแข่งขันรถในทางสาธารณะโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี ปรับไม่เกิน 30,000 บาทนี่ไงเขาอุตส่าห์ปรับอุตส่าห์อะไรก็ยังมาแว้นกันทั่วเมืองอีกเดือดร้อนกัน
ก็ปรับผู้ปกครองก็แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เนี่ยแหละครับต้องจับแอดมินเพจเลยเพราะว่าถ้าไปจับแต่คนแว้นอย่างเดียวเนี่ยสุดท้ายแอดมินเพจนี้ก็จะเป็นแหล่งในการดึงคนเข้ามาอีก
ก็ ใช่ค่ะ
ไปนัดแนะกันอีกว่าตอนนี้นะตี 2เจอกันที่นี่อันนี้ก็ไปจับนะผิดเช่นเดียวกันสำหรับแอดมินเพจต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้อีกหนึ่งการหลอกลวงที่เกิดขึ้นเนี่ยมีหลายเคสและอีกหนึ่งเคสที่เกิดขึ้นที่เราทราบกันดีแล้วก่อนหน้านี้ก็คือ
ค่ะ
ในเคสที่เกิดขึ้นในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องกับสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาแต่นี่คุณสกมลอธิบายก่อนว่าสอจล.หรือว่าสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาเนี่ยคือไม่ได้เป็นสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการโกงนี้นะ
ค่ะ
เป็นเพียงแค่หน่วยงานหนึ่งที่มีอดีตอาจารย์คนนี้เนี่ย
คนนี้อยู่
เป็นอดีตประธาน
ผู้ เป็นผู้บริหารใช่
เป็นอดีตประธานแล้วสมมติวิธีการที่จะหลอกอาจารย์ด้วยกันวันก่อนผมพูดกับอาจารย์จุฬา
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เล่าให้ฟังเลยวิธีการสมมติว่า ผมเป็นอาจารย์อดีตประธานท่านนั้นนะแล้วจะหลอกคุณสกมลนะ
ค่ะ ค่ะดิฉันเป็นอาจารย์จุฬา
คุ ณสกมลอยากลงทุนใช่ไหม ผมเห็นหมดแล้วว่าเงินของคุณสกมลที่ฝากไว้กับสหกรณ์นี้เนี่ยเป็นเท่าไหร่อย่างไร
สหกรณ์นี้มันมี ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณสกมลอยากจะได้ผลตอบแทนเนี่ยผมคิดคำนวณให้เสร็จเลย
ว่าเท่านี้ลงทุนเท่านี้
1% ต่อเดือน
อา
12% ต่อปี
อา
กำลังดีเหมาะกับชีวิตหลังเกษียณ
อืม
แบบนี้และวิธีการเนี่ยไม่ต้องเอาเงินสดมาไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นคุณฝากเงินฝากหุ้นกับผมไว้แล้วหุ้นที่คุณศักดิ์กมลเซ็นไว้กับสหกรณ์เนี่ย
อืม ค่ะ
เซ็นให้ผมพอเดี๋ยวผมโอนจากนี่เข้าโควต้าลอตเตอรี่แค่นั้นเองง่ายมาก7ล้าน10ล้านหายไปในพริบตา
เข้า โอ้โฮ อาจารย์เชื่อด้วยนะ
อาจารย์บอกว่าน่าเชื่อถือมากเพราะอาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์ที่เป็นอดีตประธานมา 10-20 ปี
ค่ะ
ทุกคนให้ความเคารพนับถือ
ค่ะ
ท่านอาจารย์มาโดยตลอดแล้วปรากฏว่า ล่าสุดเนี่ยพอสืบในเชิงลึกที่เกี่ยวข้องกับการโกงโควต้าลอตเตอรี่ที่อ้างขึ้นมาโดยลอยๆเนี่ยนะสุดท้ายคงไม่น่าจะมีหรอกโควต้าลอตเตอรี่อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับสอจล.นะครับกองปราบเขาไปตามรวบบุคคลที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีก3คน
ไม่มีหรอกใช่ค่ะ
อีก3คนที่เกี่ยวข้องกับรองศาสตราจารย์ดร.สวัสดิ์แสงบางปลาอดีตประธานสหกรณ์ออมทรัพย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชนนะครับที่หลอกให้ไปลงทุนในโควต้าลอตเตอรี่แล้วคนที่เข้าร่วมลงทุนเนี่ยมากมายมหาศาลทั้งหมดทั้งมวลเป็นสมาชิกของสอจล.ทั้งหมดเลย
ค่ะ
เป็นข้าราชการเป็นอาจารย์ผู้ใหญ่ใน มหาวิทยาลัยชื่อดังทั้งหมดเลย
ค่ะ
มูลค่าความเสียหายที่น่าตกใจทั้งหมดคือกว่า 1,400 ล้านบาท นี่ใหญ่มากมหาศาลมากนะครับพันกว่าล้านนะครับปรากฏเมื่อวานนี้ตำรวจเชิญตัวนางสาวภวิชพรใบเกตอายุ 28 ปี คนนี้ถูกระบุว่าเป็นคนสนิทของอาจารย์อดีตประธานท่านนี้ครับ
ค่ะ
ของอาจารย์สวัสดิ์เนี่ยนะเป็นอดีตเป็นสาวคนสนิทและอีกคนหนึ่งคือจิรัชยาคุณยศยิ่งอายุ 32 ปีเป็นสาวทอมบอย มาสอบปากคำหลังจากพบว่ามีความเชื่อมโยงในเส้นทางการเงินก็คือมีการรับเงินจากอาจารย์สวัสดิ์เนี่ยไปกว่า 40 กว่าล้านบาทเป็นเส้นทางการเงินที่มีการโอนให้นะฮะซึ่งบอกว่านางสาวภวิชพรน่าจะเป็นลักษณะของ คนสนิทที่เป็นกิ๊กสาวพูดอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
ของอาจารย์สวัสดิ์บอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีการคบหากันมาเนี่ย ประมาณ 2 ปีแต่ปรากฏดูบัญชีแล้วเนี่ยรับเงินไปกว่า 40 ล้าน นี่นะฮะตำรวจก็เพิ่งจะฝากขังอีกคนหนึ่งไปก่อนหน้านี้ด้วยก็คือนางสาวเมธวัฒน์หรือว่าพจกรคนมั่นอายุ 32 ปีเพราะฉะนั้นตอนนี้ทั้งหมดที่บอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องก็คือ 3 คนที่ตำรวจคุมตัวได้ก็แจ้งข้อหาความผิดตามพรบฟอกเงินนะครับชั้นต้นพนักงานสอบสวนก็คัดค้านการประกันตัวแล้วนะครับนำตัวไปขออำนาจศาลอาญารัชดาฝากขังส่วนการสอบปากคำนางสาวภวิชพรหนึ่งในผู้ต้องหาที่บอกว่าเป็นคนสนิทอาจารย์สวัสดิ์นี่นะฮะบอกว่าเมื่อปี 2557 ถึง 2558 เนี่ย เพิ่งจะรู้จักกับอาจารย์สวัสดิ์
ค่ะ
โดยบังเอิญเพราะว่าไปเจออาจารย์เนี่ยทำกระเป๋าสตางค์ตกเอาไว้ที่แมนชั่นแห่งหนึ่งย่านเตาปูนก็เลยไปติดต่อขอมอบคืนให้ด้วยความหวังดีหลังจากนั้นก็เลยพูดคุยติดต่อกันเรื่อยมาจนกระทั่งสนิทสนมกันจนถึงปัจจุบัน
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเจอรองศาสตราจารย์ดร.สวัสดิ์เลยนะคะแต่เขาบอกว่าตำรวจบอกว่าอยู่ในเมืองไทยนี่แหละยังไม่หนีไปแล้วก็
ใช่ ยังไม่ออกนอกประเทศ
เหมือนกับว่าได้เค้าลางของหลักฐานแล้วก็ตามใกล้จะเจอตัวแล้วนะคะเพราะอาจารย์สวัสดิ์เองก็อายุเยอะมากแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับ ใช่ฮะ
แล้วที่เขาบอกว่าเจอได้นี่เพราะว่าไปเอาเงินไปจ่ายค่าบาคาร่า
อ๋อเหรอฮะ
เล่นพนันบาคาร่า
ติดพนันบอลออนไลน์ด้วย
ถูกต้องโอ้โหมันแย่ตรงนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการหลอกลวงที่เกิดขึ้นในระดับของโอ้โห
ครับ แต่ว่าอย่าลืมนะ
ความน่าเชื่อถือ
ที่หลอกไปเนี่ยพันกว่าล้านแต่ว่าโอนให้นางสาวภวิชพรนี่แค่
เท่าไหร่ 40 ล้าน
40 ล้าน แล้วที่เหลืออีกมหาศาลไปไหน
อยู่ที่อาจารย์นะดินั่นน่ะสินะคะต้องตามตัวมาเจอให้ได้
นะครับ
เอาล่ะอย่างที่บอกว่าเรื่องของพายุฤดูร้อนเนี่ยก็เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะคะเรามาดูที่กำแพงเพชรกันก่อนเลยค่ะที่กำแพงเพชรปรากฏว่าพื้นที่ของกำแพงเพชรนั้นน้ำท่วมสูงถนนกว่า50เซนติเมตรแล้วก็พิจิตรเสียหายไป4อำเภอนะคะอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรได้เกิดพายุฝนกระหน่ำลงมาหลายชั่วโมงตั้งแต่เย็นวานนี้แล้วนะคะทำให้มีน้ำเอ่อล้นท่วมถนนสายคลองแม่ลายคลองลานบริเวณหมู่5บ้านมอมะปรางทองและหมู่11บ้านคลองปิ่นโต
ครับ
ตำบลคลองน้ำไหลระดับน้ำสูงประมาณ50เซนระยะทางกว่า300เมตรรถยนต์กับรถจักรยานยนต์ก็ค่อนข้างลำบากเนื่องจากว่าน้ำเนี่ยไหลแรงมากนะคะส่วนที่พิจิตรก็เกิดพายุฤดูร้อนติดต่อกันเป็นวันที่2แล้วล่ะค่ะโดยเกิดพายุเกิดซ้ำเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาสร้างความเสียหายเพิ่มใน4อำเภอไม่ว่าจะเป็นอำเภอดงเจริญตะพานหินสามง่ามแล้วก็วชิระบารมีบ้านเรือนได้รับความเสียหายเพิ่ม28หลังคาเรือนโดยเฉพาะที่หมู่ที่8บ้านวังโปร่งตำบลกำแพงดินอำเภอสามง่ามพายุได้พัดเอาหลังคาบ้านของประชาชนหลุดออกมาจากตัวบ้านเลยล่ะค่ะโอ้โหนี่เห็นไหมมาเป็นอย่างนี้เลยแถบนึงเลยนะคะ
โอ้โห หายไปเลย
ใช่ค่ะความเสียหายกับบ้านเรือนแล้วก็ทรัพย์สินภายในบ้านถูกฝนตกเปียกเสียหายรวม2วันมีบ้านเรือนที่เสียหายจากพายุฤดูร้อนแล้ว282หลังคาเรือนกุฏิพระ2หลังซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะต้องเร่งให้ความช่วยเหลือต่อไปขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนพายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่15ลงวันที่29เมษายนก็คือในวันนี้เนี่ยนะคะประมาณ5นาฬิกาที่ผ่านมาระบุว่าประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีพายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในหลายพื้นที่กับมีลูกเห็บตกและฟ้าผ่าบางพื้นที่โดยอากาศจะคลายความร้อนลงมีผลกระทบกับภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกและภาคกลางก็เลยขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงกันด้วยค่ะ
ครับก็แจ้งเตือนกันนะฮะเรื่องของสภาพอากาศในช่วงนี้นะครับส่วนเรื่องของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับเราจะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมทุกสัปดาห์นะครับเรื่องของความคืบหน้าตอนนี้ก็เดินหน้าไปเรื่อยๆตอนนี้เหลือเพียงแค่5เดือนแล้วก็มีหลายเรื่องที่ต้องทำให้เสร็จเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างแล้วก็งานสถาปัตยกรรมต่างๆนะครับไปติดตามรายละเอียดทั้งหมดในรายงานพิเศษของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
โครงสร้างและงานสถาปัตยกรรม รวมไปถึงการติดตั้งชั้นเชิงกลอนและเรือนยอดบุษบกทั้ง 9 องค์ เป็นหนึ่งในสองส่วนหลักสำคัญของการก่อสร้างพระเมรุมาตรในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งขณะนี้ได้จัดสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว และอยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารประกอบต่างๆ อาทิ พระที่นั่งทรงธรรม ศาลาลูกขุน1และ2 ทับเกษตรและทิม พระพลายกหน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นต้น ส่วนประติมากรรมประกอบพระเมรุมาตรได้แก่เทวดายืนและนั่งรอบพระเมรุมาตรซึ่งเป็นส่วนที่สองอยู่ระหว่างการปั้นตกแต่งรายละเอียดเครื่องทรงเทวดาตกแต่งเก็บรายละเอียดหุ่นต้นแบบปูนพลาสเตอร์หล่อไฟเบอร์กลาสทำสีรองพื้นและดำเนินการเขียนสี ขณะที่ประติมากรรมพระศิวะพระนารายณ์พระอินทร์พระพรหมท้าวจตุโลกบาลทั้ง4องค์รวมทั้งรูปปั้นสัตว์มงคลประจำทิศและสัตว์หิมพานต์อยู่ระหว่างปั้นแต่งเก็บรายละเอียดเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เช่นเดียวกับจิตรกรรมฉากบังเพลิงก็อยู่ระหว่างการเขียนสีเก็บรายละเอียด ส่วนการสร้างพระโกศจันทร์ก็ได้ดำเนินการฉลุและประกอบลายช้อนไม้แล้ว อธิบดีกรมศิลปากรระบุว่าในเดือนหน้าจะเริ่มดำเนินการในส่วนของงานสถาปัตยกรรมและอาคารประกอบอื่นๆรวมถึงการปรับภูมิทัศน์พื้นที่โดยรอบซึ่งขณะนี้ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากกว่าแผนที่วางไว้ และได้มีการวางแผนการก่อสร้างในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงไว้แล้วจึงไม่น่าเป็นห่วงแต่อย่างใด
เราคิดว่าโครงสร้างทั้งหมดน่าจะสมบูรณ์ 100% ในเรื่องโครงสร้างก็ประมาณกลางเดือนพฤษภาแล้วจากนั้นเรื่องของ งานสถาปัตยกรรมงานประดับตกแต่งแล้วก็งานภูมิทัศน์ก็คงจะได้เริ่มตั้งแต่ พฤษภาคมเป็นต้นไปก็คือเริ่มปรับระดับดิน ให้ได้ระดับตามที่ได้มีการออกแบบก็คงจะมีการรังวัดและมีการเกลี่ยดินตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไป
และภายหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้ว ทางกรมศิลปากรจะมีการจัดนิทรรศการและเปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมพระเมรุมาตรในระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายนเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ชื่นชมความสวยงามและศึกษาความรู้เกี่ยวกับพระเมรุมาตรและพระราชพิธีอันสำคัญครั้งนี้ มนูมาตรวงศ์ถ่ายภาพรุ่งโรจน์ตั้งนภากรทีมข่าวสังคมนิวทีวี รายงาน
ค่ะก็เป็นประติมากรรมเป็นความสวยงามที่ประชาชนทุกคนโดยเฉพาะช่างทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ได้ร่วมกันตั้งใจทำเพื่อถวายพระองค์ท่านด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาติดตามเรื่องโพลประชาชนบ้างหลังจากที่เรือดำน้ำไปเรียบๆเงียบๆแต่ก็เรียบร้อยเรียบร้อยเลยเนี่ยนะคะประชาชนก็บอกว่าอยากจะให้รัฐบาลออกมาพูดถึงเรื่องนี้สักหน่อยหนึ่งเพราะว่าโพลส่วนใหญ่บอกว่าอยากรู้เรื่องการทำงานของรัฐบาลมากเลยนะคะจะมีประเด็นไหนบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าค่ะ
อืม ครับ เออ